ระยะเวลารอคอยเรื่องสำคัญนะครับสำหรับคนที่ทำประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงไม่สามารถเคลมได้ทันทีนะครับมันจะมีรายละเอียดในเรื่องของการรอคอยอยู่ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับระยะเวลารอคอยของบริษัทอาริอานอยุธยาให้ฟังนะครับ สำหรับระยะรอคอยนะครับของบริษัทอาริอานอยุธยานะครับขอเป็นช่องทางตัวแทนก่อนนะครับ เมื่อเราเริ่มทำประกันนะครับกรมธรรม์อนุมัติปุ๊บเนี่ย วันที่0นะครับ Day 0เนี่ยหรือวันแรกที่กรมธรรม์อนุมัติ สิ่งที่สามารถคุ้มครองได้เลยนะครับจะเป็นในส่วนของประกันอุบัติเหตุนะครับผมหากว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสามารถเข้ารักษาและสามารถเคลมได้นะครับ ต่อมาเมื่อผ่านไปนะครับจาก0ไปถึง30วันนะครับ กรมธรรม์จะเริ่มคุ้มครองโรคทั่วไป เจ็บหัวปวดร้อนท้องเสียเป็นไข้อะไรเงี้ยคุ้มครองนะครับผม จาก30วันนะครับไปถึง60วัน ในส่วน60วันเนี่ยจะเริ่มคุ้มครองในส่วนของโรคร้ายแรงนะครับ แล้วก็ใน90วันนะครับก็จะ มีบริการแฟกเคลมให้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าหากว่ากรมธรรม์นะครับอายุ ไม่เกิน2ปีนะครับหรืออายุ ต่ำกว่า2ปีเนี่ย ถ้าหากว่า เรามีการ แฟกเคลมกรณีที่คิดว่าเป็นโรคที่มีการบ่มเพาะมาก่อนเนี่ยบริษัทครับจะให้สำรองจ่ายก่อน โดยที่เราอะครับมาทำเรื่องเบิกเคลมที่หลัง บริษัทมีเวลา90วันนะครับในการใช้สิทธิ์เพื่อขอตรวจประวัติสุขภาพของเรานะครับ เพื่อที่ว่าจะสืบประวัติเราย้อนหลังถ้าหากว่าก่อนเราทำประกันนะครับ Day 0เนี่ยก่อนเราทำประกันแล้วไม่มีประวัติสุขภาพมาก่อนเลยเราไม่รับรู้ว่าเราเคยเป็นมาก่อน เราก็จะสามารถเคลมได้ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นระยะเวลารอคอยคร่าวๆนะครับของ บริษัทอาริอานอยุธยานะครับถ้าหากว่ามีคำถามนะครับคอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าทักแชทที่ไลน์ได้เลยนะครับผมไม้มิ้วไม้ขายประกันสวัสดีครับ